สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ มื้อนี้ฮานอยมีแตกแล้วพี่น้องเนาะฮานอยเข้าซี่น้อยเลย รัฐบาลของปู่ขุนก็แตกพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่างแม่น แม่นโตเดียวก็สร้างแตกทั้งบนทั้งล่างเลย แตกอยู่สูตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแตกอยู่สูตรเต็ม เจ็ดสาม แต่ว่าหังบ่แม่นโต บ่แม่นโตกลม เป็นโตกันเจ็ดสามแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ ได้สูตรเดียว สูตรสูตรหนึ่งก็ล่องก็คือสูตรโบราณ จับบ่ออก ได้ ได้ <coughs> เหล็กเคียงเหล็กในวง เหล็กในวงเอามื่อนี้ฮานอยก็แตกแล้วเล่าก็ เล่าหมู่ว่านนี่ก็แตก ไทยก็แตกฮานอยก็ไปได้มื้อนี้เนาะสี่น้อย สามมือซ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้อยก็ไปได้ดี สามมือซ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยน้อย นี่มือที่สามวันที่สิบหกนี่กัน ไปน้ำเขาได้ดีคือกัน เฉพาะกิจ แตก ตกกลับเนาะพี่น้องหกเก้า วิ่งหา วิ่งเก้าวิ่งหากลม ลูดเก้าลูดหา ได้ หกเก้าเก้าหกก็ถือว่าตัวกลับเนาะถือว่าแตกเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษ ก็มาวิ่งหนึ่งวิ่งเก้า ก็เข้าเก้าคือเก้า ก็ได้แปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะได้แปดเก้า แปดเก้าได้หกเก้า หกเก้าแปดเก้า ปกติ วิ่งหาวิ่งหก ได้หาอยู่หลักร้อยคือสิบ่แตกเนาะจังสีเนาะ ถือว่า ประโมกขะแต่ว่าขันผู้ได้วิ่งธรรมดาได้ เขา วี ไอ พี วิ่งหกวิ่งห้า ลูด ติดหาหนึ่งพี่น้องแตก เขาหาหนึ่งลูดแตก ลูดแตกสามสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลูดแตกถือว่าลูดเขาถือว่าแตกเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าได้เป็นอย่างไรลูดเอาเลย ลูดเขาเอาจะนอนเบียดคักเลยแม่ละว้ายมันก็นอนเบียดกันแต่สิว้าย <laughs> ยับมาไว้เออยับนอนอยู่หันเออนอนนอนลงหันนี่นอนลง เอาเปรียบตาพอเลยตากำลังเขียนอย่ามานอนยันเออนอนลงหันละเออนอนต่อนอนต่อ ต่ออะไรอย่าลุกนอนนอน ไปเล่นมากคักแล้วก็มานอน ไม่เอาหน่อยพี่น้องเลยมานอนเสียสุมือ บ่ไปเล่นน้ำหมู่หมู่จะไปใช้มิตรซีรี เอามื้อนี้ วันที่สิบเจ็ดเนาะของมื้ออื่นบัดนี้ของวันที่สิบหกผ่านแล้ว เขาซีน้อยอยู่แต่ว่าน้อยหนึ่งยกไก่โพด น้อย ปกตินั่นอยู่หลักร้อย สามน้อยแตกเนาะสามน้อยเขา สามน้อยเขามีแตกนะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่าน ผ่านไหนนะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาส้มมาเบิ่งกะ มาเสียมาแซ่กันเด้อพี่น้องเด้อ เสียมาแซ่กันเบิ่งกันแซ่กันนะพี่น้องเนาะ มาเสียมาแซ่มานั่นต่อกันเอามื้อนี้ ของวันที่ สิบเจ็ดได้อวันนี้เด้อเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฮานอยวันที่สิบเจ็ด มาเบิ่งมาลุ้นกันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว บ่เป็นการเสียเวลา ให้ไปเฮ็ดแนวใหม่ ได้คำนวณรัฐบาล ส่งฮานอยก่อนจังสินั่งคำนวณรัฐบาลนะพี่น้องนะนั่งคำนวณรัฐบาลส่งให้พี่น้องเบิ่งมื้ออื่น เฉพาะกิจพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฉพาะกิจ จัดเลยเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา เก้าสอง เก้าสอง แปดห้า แปดห้า แปดห้าเก้าห้า เก้าห้า เก้าห้า สองเจ็ด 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 สองเจ็ดแล้วก็ สองเจ็ดก็ แปดสอง แปดสอง แปดสองแล้วก็มันยังอีก แปดสองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้า เจ็ดหนึ่งแล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า วิ่ง เข้าสอง เข้าสอง เก้าสอง วิ่งเก้าสอง วิ่งเก้าสอง เรียกว่าสีแดง เก้าสองวิ่ง ผมเล่นเก้าสองล่องเจ็ดหนึ่ง พิเศษโอ้มันจะเป็นตัวหน่อยเขียนเออ ลงหน้าลงหลัง พิเศษ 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 พิเศษจับคู่ พิเศษจับคู่เก้าสี่ เก้าสี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแปดเก้า แปดเก้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดศูนย์ วิ่ง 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 เก้าสี่ เก้าสี่วิ่ง ผมเล่นเก้าสี่ ล่องสี่หนึ่ง ปกติ ปกติ จับคู่ สองเจ็ด สามศูนย์ สามศูนย์ สามแปด สามแปด สามสอง สามสอง เจ็ดสาม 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 เก้า เจ็ดสาม เจ็ดสามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองเก้า วิ่ง วิ่ง สองเจ็ด สองเจ็ดวิ่ง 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 สองเจ็ดวิ่งอืม สองเจ็ดวิ่ง กลมเล่นสองเจ็ด ล่อง สองเก้า ร่องสองเก้า วี ไอ พี บี ไอ พี ไอ พี หกสอง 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 สองสาม สองสาม สองสามสองห้า สองห้า สามศูนย์ สามศูนย์ สามสี่ สามสี่ หกสาม หกสาม หกห้า หกห้า วิ่ง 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 หกสอง วิ่งหกสอง กลุ่มเด่น วิ่งหกสอง กลุ่มเด่นหกสอง ร่องสามสี่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปูขุน ปู่ขุน เอาเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขามาเบิ่งแล้วมาเบิ่งฮานอยแล้วก็ได้ เป็นจังไดน้อดวงจันทร์ เก็บไปได้ดีๆได้หลายเด้อแตกคู่มือคู่มือจังสีน้อ ปีใหม่ สิ้นปีหกหกไปก็ครับ ไปแดงมาให้ปู่เบิ่งนำนะ ดวงจันทร์ปู่รวยๆติดตามไปว่าเศร้าเด้อดวงจันทร์เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ส่งคา สมุดปากกามา ให้ได้หลายๆเท่าเด้อดวงจันทร์เด้อร้อยเท่าพันเท่า ด้วยสุมือหยอดกระปุกไว้ กำไรหยอดกระปุกไว้ สิ้นปีจัง เอามา เอาไปแดง เอามื้อนี้ห้าหน่อย สิบหกพันไปแล้วเนาะมื้อนี้สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งของสิบเจ็ดได้อมื้อนี้เด้อ เฉพาะกิจกะ จับคู่กับเก้าสอง แปดห้า เก้าห้าสองเจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองวิ่งเก้าสอง กลมเด่นเก้าสองล่องเจ็ดหนึ่ง พิเศษเก้าสี่ สี่ศูนย์ เก้าเจ็ดเก้าศูนย์ สี่หนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์วิ่ง เก้าสี่ กลมเด่นเก้าสี่ล่องสี่หนึ่ง ปกติ เจ็ดสองเจ็ดสามศูนย์สามแปด สามสอง เจ็ดสาม เก้าศูนย์สองเก้า วิ่งสองเจ็ด กลมเด่นสองเจ็ดล่องสองเก้า วี ไอ พี หกสองสามสองสอง หกสองสองสาม สองห้าสามศูนย์สามสี่ หกสามหกห้าวิ่งหกสอง กลมเด่นกลมเน้นหกสองล่องสามสี่ วันที่สิบหกมื้อนี้ก็สมหวังอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของปูรัฐบาลก็แตกบนแตกล่างยึดสุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ของรัฐบาลก็เบิ่งย้อนหลังก็ได้ เจ็ดสาม อยู่หลังเจ็ดศูนย์ตัวกลมตัวเด่นนั่นล่ะเป็นตัวกัน ตัวบ่เก่ง แตกทั้งบนทั้งล่าง เอาสำหรับมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ปู่ขุนมาเชียร์ปู่ขุน ให้ ลำลำเรื่อยๆกันเด้อเงินน่องท่องไหลเงินไหลน่องท่องไหลมามื้ออื่นรวยอีกคือเก่ารวยไล่วันกัน ฮอดปีใหม่กะ เอาป้ายแดงมาโซ่ให้ปู่เบิ่งแหน่เด้อ ปู่ว่าบ่ผิดหวังดอกฮานอย สมหวังได้ซุมื้อ คันหนักๆจัดหนักๆนี่โอ้ได้มื้อละหลายอยู่อันจัดบ่เบาไปเนาะ มื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อสุขๆมันๆมื้ออื่นคือเก่ารวยรายวันคือเก่าสวัสดี